เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันบนทรายตรงนู้นนะครับตรงทรายตรง เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะตกน้ำหรือเปล่าเอ้ยตกแล้วตกแล้วขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เอาตกลงมากินน้ำนี่เองนะครับ เค็มไหมล่ะน้ำทะเล มาดูเล่นว่าวเอ้าล้มแล้ว เล่น นะครับเนื่องจากว่าลมไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ก็มาเล่นแป๊บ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 นะครับ
Okay.
อยากจะให้มันขึ้นนานๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าลมไม่มีแล้วก็วันนี้ก็ถือศีลอดกันนะครับทั้งน้อง <laughs> แล้วก็ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว เราไปต่อกันที่ริมชายทะเลนะครับไปดูกันซิว่าว่าวนกอินทรีนกเหยี่ยวตัวนี้นะครับ อาจจะขึ้นดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ ทะเลกันเลยไปเลยตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ทะเลแล้วนะครับหาดเทพานะครับตอนนี้เราก็มาแล้วนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันบนทรายตรงนู้นนะครับบนทรายตรงนู้น นี่เราก็จะมาทดลองเล่นว่าวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะครับเราก็จะเดินอ้อมมาทางนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับ ก็จะเดินอ้อมมาไปเล่นว่าวกันที่หาดทรายตรงนู้นนะครับ นี่บรรยากาศ ในช่วงนี้นะครับก็ฝนก็กำลังใกล้จะมานะครับนักท่องเที่ยวอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของมรสุม แต่เราก็จะมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า โอเคตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้ว ไหนน้องอยู่ไหน ตามหลังมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาที่ชายหาดแล้วนะครับ ชายหาดแล้ว เป็นการวางว่าวนะครับ ผมคิดว่าการวางว่าวรอบนี้นะครับของฤดูกาลนี้นะครับ และก็ สงสัยต้องรอ อีกน่าจะฤดูกาลหน้านะครับแต่ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสเราก็จะเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วลมเริ่มมาแล้ว โอ้เล่นไปแล้วนะครับตอนนี้ เนื่องจากลมดีก็เลยต้อง เอาขาด เดี๋ยวจะมาปล่อยตัวนี้กันนะครับ ว่าวที่เราชอบเล่นเช้าเย็นแล้วเรามาเล่นว่าว ว่าวน้อยที่ลอยสู่ดาวว่าวน้อยที่ลอยสู่ดาวสองมือเราสาวเมื่อว่าวติดลมสองมือเราสาวเมื่อว่าวติดลม โบกสะบัดสวิสวัสดเวียนวน โบกสะบัดสวิสวัสดเวียนวน มองแล้วสับสนนะอยู่บนเมฆา มองแล้วสับสนและอยู่บนเมฆา ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วโอ้โห ลมขึ้นทะเลโอ้นกเหยี่ยวขึ้นไปแล้ว โอ้ลมดีนะครับริมทะเลอย่างนี้ โอ้ สนุกอยู่คนเดียว โอ้ของลูกก็ขึ้นแล้ว โอ้ฟันอีกแล้วฟันอีกแล้วว่านกนางแอ่นนี่มาชอบพันอย่างเดียว
Belum เอ้ย
อ๋อ นู่นบรรยากาศนะครับมืดมาแล้ว นกเหยี่ยวเรานกเหยี่ยวเรา เอากิ่งไม้แล้วไปเกี่ยวกิ่งไม้เมื่อกี้ขาดเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะตกน้ำหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ลมแรงลมแรง ตกหรือเปล่าเอ้ยตกแล้วตกแล้วเอาขึ้นขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เอาขึ้นขึ้นขึ้นเออดีมากดีมาก เออ โอ้ลุ้นให้เสียวพญานกเหยี่ยวเรา อ๋อลงมากินน้ำนี่เองนะครับ เค็มไหมล่ะน้ำทะเล ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะขอจบ พามาดูเล่นว่าวเอ้าล้มแล้ว <laughs> เล่นว่าวนะครับใน คลิปวางว่าวนะครับ นกเหยี่ยวแล้วก็นกนางแอ่นของเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆชอบใจกันนะครับ วันนี้พามาเที่ยวทะเลแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ชมนะครับ สวัสดีครับ เอาทีมลังกาแล้วฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บว่าวและก็กลับบ้านกันนะครับ